สร้างสรรค์โดย Sheep Reading Zone Channel หนังสือ ถอดรหัสลับสมองเงินล้าน Secrets of the Millionaire Mind แกะรอยวิธีคิดของคนรวย ว่าเขาหาเงิน เก็บเงิน และใช้เงินอย่างไร ถึงได้มีเงินเหลือเป็นล้าน โดย T. Harv Eker แปลโดยภูลลาภอุทัยเลิศอรุณ และบุญศรี ศรีบุญรัตนชัย จัดพิมพ์โดยสำนักพิมพ์วีเลิร์น ในเครือบริษัทวีเลิร์นจำกัด จำนวน สองร้อยสามสิบเอ็ด หน้า เสียงอ่านโดย Sheep Reading Zone Channel แฟ้มข้อมูลแห่งความมั่งคั่งที่ สิบสี่ คนรวยเก่งเรื่องการบริหารเงิน คนจนเก่งเรื่องการบริหารเงินแบบผิดๆ โทมัส สแตนลีย์ ผู้เขียนหนังสือขายดี เรื่อง The Millionaire Next Door ได้ทำการสำรวจบรรดาเศรษฐีจากทั่วอเมริกาเหนือ เพื่อทำความเข้าใจว่าพวกเขาเป็นคนอย่างไร และร่ำรวยขึ้นมาได้อย่างไร ผลลัพธ์ที่ได้อาจสรุปเป็นหนึ่งประโยคสั้นๆได้ดังนี้ คนรวยเก่งเรื่องการบริหารเงิน คนรวยบริหารเงินได้ดี ขณะที่คนจนบริหารเงินแบบผิดๆ คนรวยไม่ได้ฉลาดไปกว่าคนจน พวกเขาเพียงแต่มีนิสัยในด้านการเงินที่แตกต่าง และเอื้อต่อการสร้างความมั่งคั่งมากกว่า ดังเช่นที่กล่าวไปแล้วในส่วนที่หนึ่ง ลักษณะนิสัยดังกล่าวเป็นผลมาจากการอบรมเลี้ยงดูในอดีต ดังนั้นถ้าคุณบริหารเงินได้ไม่ดี นั่นอาจหมายความว่าคุณไม่ได้ถูกสอนมาให้บริหารเงิน อีกข้อหนึ่งคือ เป็นไปได้มากทีเดียวว่าคุณอาจไม่รู้วิธีบริหารเงินอันแสนง่ายดายและเปี่ยมประสิทธิภาพ ผมไม่รู้หรอกว่าคุณมีที่มาที่ไปยังไง แต่ตอนผมเป็นเด็ก โรงเรียนไม่ได้สอนวิชาร้อยแปดวิธีการบริหารเงิน เราเรียนแต่เรื่องสงครามกลางเมืองกู้ชาติ และแน่นอนครับ นั่นเป็นความรู้ที่ผมเอามาใช้ประโยชน์ในชีวิตประจำวันได้อักโขทีเดียว นี่อาจไม่ใช่ประเด็นสนทนาอันรื่นหูนัก แต่ก็พอจะสรุปได้ว่า สิ่งที่ทำให้เกิดความแตกต่าง ระหว่างความสำเร็จทางการเงิน และความล้มเหลวทางการเงินก็คือ วิธีบริหารเงินของคุณนั่นเอง พูดง่ายๆก็คือ คุณจะเชี่ยวชาญเรื่องเงินได้ คุณต้องรู้จักบริหารเงิน ส่วนคนจนนั้น ถ้าพวกเขาไม่บริหารเงินอย่างผิดวิธี พวกเขาก็มักหลีกเลี่ยงมันไปเลย ผู้คนไม่ชอบบริหารเงินด้วยเหตุผลหลักๆเพียงสองข้อ ข้อแรก พวกเขาบอกว่ามันเป็นการจำกัดอิสรภาพ และข้อสอง พวกเขาบอกว่าตัวเองไม่มีเงินมากขนาดที่จำเป็นต้องบริหาร สำหรับข้ออ้างแรก ผมขอบอกว่าการบริหารเงินไม่ได้จำกัดอิสรภาพของคุณแม้แต่น้อย ตรงกันข้าม มันให้อิสระแก่คุณต่างหาก การบริหารเงินจะช่วยให้คุณได้รับอิสรภาพทางการเงินได้ในที่สุด คุณจึงไม่จำเป็นต้องทำงานอีก สิ่งนี้ต่างหากที่เป็นอิสรภาพที่แท้จริงสำหรับผม ส่วนพวกที่แก้ตัวว่าฉันไม่มีเงินมากขนาดจำเป็นต้องบริหาร นั่นหมายความว่าพวกเขากำลังส่องกล้องโทรทัศน์กลับหัวกลับหาง พวกเขาคิดว่าเมื่อฉันมีเงินมาก ฉันจึงจะเริ่มบริหารเงิน แต่สิ่งที่ถูกต้องพวกเขาควรพูดว่า เมื่อฉันเริ่มบริหารเงิน ฉันจึงจะมีเงินมาก การพูดว่าฉันจะเริ่มบริหารเงินทันทีที่ฉันมีเงินมากพอ ก็เหมือนคนอ้วนที่พูดว่าฉันจะเริ่มออกกำลังกายและควบคุมอาหารทันทีที่ฉันลดน้ำหนักได้ ยี่สิบ ปอนด์ มันเหมือนการเอารถลากไปเทียมไว้หน้าม้า ซึ่งไม่สามารถลากคุณไปไหนได้ แม้กระทั่งจะถอยหลัง ขั้นแรกคุณต้องเริ่มจากการบริหารเงินที่มีให้ดีเสียก่อน แล้วคุณก็จะมีเงินให้บริหารมากขึ้นไปอีก ผมมีตัวอย่างจะช่วยให้คุณเห็นภาพชัดเจนขึ้น สมมติว่าคุณกำลังเดินไปตามถนนกับเด็กวัยห้าขวบ คุณเดินผ่านร้านไอศกรีม และก้าวเข้าไปข้างในร้าน คุณสั่งไอศกรีมหนึ่งลูกใส่โคนให้เด็ก เพราะทางร้านไม่มีไอศกรีมแบบถ้วย พอคุณสองคนเดินออกจากร้าน คุณก็สังเกตเห็นว่าไอศกรีมโคนส่ายไปมาในมือน้อยๆของเด็กคนนั้น และทันใดนั่นเอง ก้อนไอศกรีมก็ร่วงหล่นจากโคนลงไปกองอยู่บนพื้น เด็กน้อยร้องไห้ฟูมฟาย คุณจึงเดินกลับเข้าไปในร้าน และขณะที่คุณกำลังสั่งไอศกรีมแบบเดิมให้เขาใหม่ เด็กน้อยก็สังเกตเห็นป้ายสีสด รูปไอศกรีมสามลูกใส่โคน เด็กน้อยชี้มือไปที่ภาพ และส่งเสียงร้องอย่างตื่นเต้น หนูจะเอาอันนั้น คำถามที่ตามมาสำหรับคุณ ซึ่งแสนจะใจดี น่ารัก และใจกว้างก็คือ คุณจะตามใจเด็กและซื้อไอศกรีมสามลูกใส่โคนให้เขาหรือเปล่า ปฏิกิริยาแรกของคุณอาจจะเป็น ได้เลยจ้ะ แต่ถ้าลองคิดทบทวนให้ดี คนส่วนใหญ่จะตอบว่าไม่ ก็เห็นชัดอยู่แล้วว่าไอศกรีมจะต้องหล่นลงพื้นอย่างแน่นอน เด็กคนนี้ถือไอศกรีมลูกเดียวยังไม่ได้ แล้วเขาจะจัดการกับไอศกรีมสามลูกได้อย่างไร หลักการนี้ใช้ได้กับความสัมพันธ์ระหว่างสวรรค์และตัวคุณเช่นกัน สวรรค์ของเราทั้งใจดีและน่ารัก และกฎของสวรรค์ก็คือ ถ้าคุณยังไม่สามารถแสดงให้เห็นว่าคุณจัดการกับสิ่งที่มีอยู่ในมือได้ คุณก็จะไม่ได้รับอะไรเพิ่ม หลักการแห่งความมั่งคั่ง ถ้าคุณยังไม่สามารถแสดงให้เห็นว่าคุณจัดการกับสิ่งที่มีอยู่ในมือได้ คุณก็จะไม่ได้รับอะไรเพิ่ม คุณต้องบ่มเพาะนิสัยและทักษะในการบริหารเงินก้อนเล็กๆก่อน ที่จะมีเงินก้อนใหญ่ จำไว้ว่ามนุษย์เราทุกคนล้วนมีนิสัยติดตัว ดังนั้นการบริหารเงินจนกลายเป็นนิสัยย่อมมีความสำคัญกว่าจำนวนเงินที่เราบริหาร หลักการแห่งความมั่งคั่ง การบริหารเงินจนกลายเป็นนิสัยย่อมมีความสำคัญกว่าจำนวนเงินที่เราบริหาร แล้วคุณจะบริหารเงินของคุณอย่างไร ในการสัมมนาของผม ผมจะสอนในสิ่งที่ผู้เข้าร่วมสัมมนาหลายคนยอมรับว่าเป็นหลักบริหารเงินที่เรียบง่ายและเปี่ยมประสิทธิภาพอย่างน่าอัศจรรย์ หนังสือเล่มนี้ไม่ได้ครอบคลุมเนื้อหาทั้งหมดอย่างละเอียด แต่ผมก็จะให้หลักการสักสองข้อเพื่อให้คุณสามารถนำไปใช้ได้ ให้เปิดบัญชีธนาคารเพิ่มอีกหนึ่งบัญชี เพื่อเป็นบัญชีอิสรภาพทางการเงินของคุณ จากนั้นให้ฝากเงิน สิบเปอร์เซ็นต์ ของทุกดอลลาร์ที่คุณหามาได้ หลังหักภาษีแล้ว ไว้ในบัญชีนี้ เงินส่วนนี้เป็นเงินที่มีไว้เพื่อการลงทุน และซื้อหรือสร้างแหล่งรายได้งอกเงยเท่านั้น บัญชีนี้มีไว้สร้างห่านที่ออกไข่เป็นทองคำ หรือที่เรียกว่ารายได้งอกเงย และถ้าคุณอยากถามว่าคุณจะเอาเงินส่วนนี้ไปใช้จับจ่ายได้เมื่อไหร่ ผมก็ขอตอบว่าไม่มีวัน ห้ามนำเงินในบัญชีนี้ไปซื้อของ ใช้ได้เฉพาะการลงทุนเท่านั้น ในที่สุดเมื่อคุณเกษียณ คุณก็จะสามารถใช้เงินงอกเงยจากการลงทุน โดยไม่แตะต้องเงินในบัญชีนี้เลย ด้วยวิธีนี้เงินของคุณก็จะงอกเงยขึ้นเรื่อยๆ และคุณก็จะไม่มีวันหมดตัว หนึ่งในผู้เข้าร่วมสัมมนาที่ชื่อเอมม่าเพิ่งเล่าเรื่องของเธอให้ผมฟังเมื่อไม่นานมานี้ สองปีก่อน เอมม่าเกือบต้องกลายเป็นคนล้มละลาย เธอไม่อยากลงเอยอย่างนั้น แต่เธอก็รู้สึกว่าไม่มีทางเลือกอื่น เธอมีหนี้สินมากเกินกว่าจะจัดการไหว แล้วเธอก็สมัครเข้าร่วมสัมมนา และได้เรียนรู้เรื่องระบบบริหารเงิน เอมม่าถึงกับอุทานว่า นี่แหละ นี่แหละ วิธีที่ฉันจะหลุดพ้นจากเรื่องยุ่งเหยิงนี้ได้ เอมม่าก็เหมือนผู้เข้าร่วมสัมมนาคนอื่นๆ ซึ่งได้รับคำแนะนำให้แบ่งเงินไปไว้ในบัญชีต่างๆกัน ไอเดียดีจริงนะ เธอคิดในใจ แต่ฉันไม่มีเงินทำแบบนั้นหรอก แต่เนื่องจากเธออยากลองดู เอมม่าจึงตัดสินใจแบ่งเงินหนึ่งดอลลาร์ไปไว้ในบัญชีต่างๆ ใช่ครับ ถูกต้องแล้ว แค่หนึ่งดอลลาร์ต่อเดือน ตามหลักการกระจายทรัพย์สินของเราด้วยเงินเพียงหนึ่งดอลลาร์ เธอแบ่งสิบเซนต์มาใส่ในบอง บัญชีอิสรภาพทางการเงิน สิ่งแรกที่เธอนั่งคิดกับตัวเองคือ ฉันจะมีอิสรภาพทางการเงินด้วยเงินสิบเซนต์ต่อเดือนได้ยังไง ดังนั้นเธอจึงตกลงใจเพิ่มเงินเก็บเป็นสองเท่าทุกเดือน เดือนที่สอง เธอแบ่งเงินสองดอลลาร์ เดือนที่สาม สี่ดอลลาร์ จากนั้นก็กลายเป็นแปดดอลลาร์ สิบหกดอลลาร์ สามสิบสองดอลลาร์ หกสิบสี่ดอลลาร์ เพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆ จนถึงเดือนที่สิบสอง ซึ่งกลายเป็น สองพันสี่สิบแปด ดอลลาร์ สองปีต่อมา เธอจึงเริ่มได้เห็นผลลัพธ์อันแสนวิเศษ เธอสามารถฝากเงิน หนึ่งหมื่น ดอลลาร์ เข้าบัญชีอิสรภาพทางการเงินได้ เธอได้ฝึกนิสัยการบริหารเงินจนคุ้นเคย และไม่นำเงินก้อนนี้ไปใช้อย่างสุรุ่ยสุร่ายเหมือนในอดีต ตอนนี้เอมม่าปลดหนี้ได้แล้ว และอยู่บนเส้นทางสู่อิสรภาพทางการเงิน ทั้งนี้ก็เป็นเพราะเธอนำสิ่งที่ได้เรียนรู้มาใช้ในชีวิตจริง แม้จะเริ่มด้วยเงินเพียงเดือนละหนึ่งดอลลาร์ก็ตาม ไม่สำคัญหรอกว่าตอนนี้คุณมีเงินก้อนโตหรือไม่มีเลยสักเซน สิ่งที่สำคัญคือคุณต้องเริ่มจากการบริหารสิ่งที่คุณมีในตอนนี้ แล้วคุณก็จะประหลาดใจกับจำนวนเงินที่เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว ผู้เข้าร่วมสัมมนาอีกคนถามว่า ผมจะบริหารเงินได้อย่างไร ในเมื่อยังต้องหยิบยืมเงินคนอื่นมาใช้ เพื่อให้อยู่รอดไปวันๆอย่างนี้ คำตอบคือ จงยืมมาเพิ่มอีกหนึ่งดอลลาร์ แล้วบริหารเงินหนึ่งดอลลาร์นั้น แม้คุณต้องยืมเงินคนอื่น หรือหาเงินได้ไม่กี่ดอลลาร์ต่อเดือน คุณก็ต้องบริหารเงินจำนวนนั้น เพราะในที่นี้สิ่งสำคัญไม่ใช่กฎแห่งโลกภายนอกเท่านั้น แต่ยังรวมถึงกฎแห่งโลกภายในด้วย ปาฏิหาริย์แห่งการเงินจะเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อคุณแสดงให้สวรรค์เห็นว่าคุณบริหารเงินของคุณได้อย่างเหมาะสมแล้ว นอกจากการเปิดบัญชีอิสรภาพทางการเงินแล้ว คุณควรมีกระปุกอิสรภาพทางการเงินไว้ในบ้าน และหยอดเงินใส่มันทุกวัน ไม่ว่าจะเป็น สิบ ดอลลาร์ ห้า ดอลลาร์ หนึ่ง ดอลลาร์ เงินเพนนีเดียว หรือเศษเหรียญก้นกระเป๋าทั้งหมด จำนวนเงินไม่สำคัญ สิ่งที่สำคัญที่สุดคือการทำให้เป็นนิสัย เคล็ดลับก็คือการให้ความสนใจกับจุดมุ่งหมายที่จะไปสู่อิสรภาพทางการเงินทุกๆวัน คู่เหมือนดึงดูดกัน เงินดึงดูดเงิน กระปุกธรรมดาธรรมดาของคุณจะกลายเป็นแม่เหล็กดูดเงิน เพื่อดึงดูดเงินจำนวนมากขึ้นเรื่อยๆ รวมทั้งโอกาสแห่งการมีอิสรภาพทางการเงินด้วย มาถึงตอนนี้ผมแน่ใจว่านี่คงไม่ใช่ครั้งแรกที่มีคนแนะนำให้คุณเก็บเงิน สิบเปอร์เซ็นต์ จากรายได้ไว้สำหรับการลงทุนระยะยาว แต่มันอาจเป็นครั้งแรกที่คุณจะได้ยินว่า คุณควรมีอีกบัญชีไว้เก็บเงินจำนวนเท่าๆกันสำหรับผ่านเล่นเพื่อความสุขส่วนตัวโดยเฉพาะ หนึ่งในเคล็ดลับสำคัญแห่งการบริหารเงินคือ ความสมดุล คุณควรเก็บเงินให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้สำหรับนำไปใช้ลงทุนเพื่อให้เม็ดเงินงอกเงย แต่ในขณะเดียวกัน คุณก็ต้องแบ่งเงิน สิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ใส่ไว้ในบัญชีใช้เล่นด้วย เพราะอะไรนะหรือ เพราะธรรมชาติของมนุษย์นั้นเชื่อมโยงถึงกันหมด คุณไม่มีทางสร้างผลกระทบกับด้านใดด้านหนึ่งของชีวิต โดยไม่ส่งผลกับด้านอื่นๆหรอก ถ้าคุณเอาแต่เก็บออม เก็บออม และเก็บออม จิตใจของคุณในด้านที่มีเหตุผล และความรับผิดชอบอาจถูกเติมเต็ม แต่จิตวิญญาณภายในของคุณก็จะว่างเปล่า ในที่สุดบางส่วนของจิตใจที่มองหาความสนุก ก็จะบอกว่า ฉันทนมานานพอแล้ว ฉันควรได้รับความสนใจบ้าง แล้วก็ล้างผลาญทุกอย่างที่คุณเพียรสะสมมา ในทางกลับกัน ถ้าคุณเอาแต่ใช้ ใช้ ใช้ นอกจากคุณจะไม่มีวันร่ำรวยแล้ว ในที่สุดจิตใจที่มีความรับผิดชอบของคุณ จะสร้างสถานการณ์ที่ทำให้คุณไม่มีความสุขกับข้าวของที่ซื้อมาด้วยซ้ำ คุณจะลงเอยด้วยความรู้สึกผิด ซึ่งจะยิ่งทำให้คุณใช้เงินมากขึ้นโดยไม่รู้ตัว เพื่อเป็นการระบายอารมณ์ ถึงแม้คุณจะรู้สึกดีขึ้นชั่วครั้งชั่วคราว แต่ในไม่ช้าคุณก็จะรู้สึกผิดและละอายใจอีก มันเป็นวงจรอุบาท และหนทางเดียวที่จะหยุดยั้งมันได้ คือการเรียนรู้วิธีบริหารเงินให้ถูกต้องเหมาะสม บัญชีเงินใช้เล่น มีไว้เพื่อปรนเปรอตนเอง เพื่อให้คุณได้ทำสิ่งที่คุณจะไม่มีวันทำในสถานการณ์ปกติ มันมีไว้สำหรับเรื่องสุดพิเศษ เช่น ไปภัตตาคารแล้วสั่งไวน์หรือแชมเปญที่ดีที่สุดในร้าน หรือไปพักในโรงแรมระดับห้าดาว สำหรับค่ำคืนอันหรูหราที่เปี่ยมไปด้วยความสนุกสนานและเร้าใจ กฎเหล็กของบัญชีเงินใช้เล่นคือ เงินที่เก็บไว้ในบัญชีนี้จะต้องถูกนำไปใช้ทุกเดือน ใช่แล้ว แต่ละเดือนคุณจะได้ถลุงเงินในบัญชีนี้จนคุณรู้สึกว่าร่ำรวย ตัวอย่างเช่น ลองนึกภาพตัวเองเดินเข้าไปในสปา โยนเงินทั้งหมดในบัญชีของคุณให้พนักงานต้อนรับ ชี้ไปที่พนักงานนวดสองคนและบอกว่า ฉันต้องการให้คุณทั้งสองคนมานวดฉัน ใช้ทั้งก้อนหินร้อนและเจ้าแตงกวาบ้าๆนั้นด้วยล่ะ หลังจากนั้นรีบไปเอาอาหารมื้อเที่ยงมาเสิร์ฟด้วย นี่แหละความหรูหราที่ผมพูดถึง หนทางเดียวที่เราจะเก็บออมเงินได้สำเร็จก็คือ การได้ใช้จ่ายเงินเพื่อความบันเทิง เป็นรางวัลชดเชยสำหรับความพยายามในการเก็บออม นอกจากนี้บัญชีเงินใช้เล่นยังถูกออกแบบมาเพื่อเสริมสร้างความแข็งแกร่งให้กล้ามเนื้อผู้รับของคุณด้วย และทำให้การบริหารเงินกลายเป็นเรื่องสนุกกว่าเดิม นอกจากบัญชีเงินใช้เล่นและบัญชีอิสรภาพทางการเงินแล้ว ผมขอแนะนำให้คุณเปิดอีกสี่บัญชี เพื่อแยกรายได้ของคุณเก็บไว้ดังนี้ สิบเปอร์เซ็นต์ ใส่บัญชีเงินออมระยะยาวเพื่อการใช้จ่าย สิบเปอร์เซ็นต์ ใส่บัญชีเพื่อการศึกษา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ใส่บัญชีเพื่อการใช้จ่ายที่จำเป็น สิบเปอร์เซ็นต์ ใส่บัญชีเพื่อการให้ คนจนก็มักจะคิดอีกนั่นแหละว่าทุกอย่างขึ้นอยู่กับรายได้ พวกเขาเชื่อว่าคุณต้องหาเงินได้ก้อนโตจึงจะร่ำรวย ความเชื่อนั้นผิดถนัด ความจริงก็คือ ถ้าคุณบริหารเงินของคุณตามหลักการนี้ คุณจะสามารถมีอิสระทางการเงินได้ด้วยรายได้ไม่มาก ถ้าคุณบริหารเงินได้ไม่ดี แม้จะมีรายได้มหาศาล คุณก็ไม่สามารถมีอิสระทางการเงินได้ นี่คือสาเหตุที่ผู้มีรายได้สูงๆจำนวนมาก ไม่ว่าจะเป็นหมอ ทนายความ นักกีฬา หรือแม้แต่นักบัญชี กลับถังแตก เพราะมันไม่ใช่เรื่องของรายรับแต่เพียงอย่างเดียว แต่ยังรวมถึงวิธีจัดการกับรายรับเหล่านั้นอีกด้วย จอห์น หนึ่งในผู้เข้าร่วมสัมมนาของเรา บอกว่าเมื่อเขาได้ฟังเรื่องหลักการบริหารเงินเป็นครั้งแรก เขาคิดในใจว่า ไร้สาระสิ้นดี ทำไมต้องเอาเวลาที่มีน้อยอยู่แล้วไปทำเรื่องอย่างนั้นด้วย แต่หลังจากฟังการบรรยายไปเรื่อยๆ เขาก็เริ่มรู้ซึ้งว่า ถ้าเขาอยากมีอิสระทางการเงินโดยเร็ว เขาก็จำเป็นต้องบริหารเงินของตัวเองแบบเดียวกับที่พวกคนรวยทำ จอห์นต้องเรียนรู้ที่จะฝึกนิสัยใหม่นี้ เพราะมันไม่ใช่สิ่งที่เขาถนัดเลย เขาเล่าว่ามันทำให้เขานึกถึงตอนฝึกซ้อมการแข่งไตรกีฬา เขาว่ายน้ำและปั่นจักรยานได้ดีมาก แต่เขาเกลียดการวิ่ง มันทำให้เขาเจ็บเท้า เจ็บเข่า และเจ็บหลัง เขาปวดเมื่อยทุกครั้งหลังการซ้อม เขาหายใจไม่ทันและแสบปอดไปหมด แม้จะไม่ได้วิ่งเร็วเลย เขาเกลียดการวิ่ง แต่เขาก็รู้ว่าถ้าเขาต้องการเป็นแชมป์ไตรกีฬา เขาก็ต้องหัดวิ่งและยอมรับว่ามันเป็นหนึ่งในปัจจัยสู่ความสำเร็จ แม้เขาเคยหลีกเลี่ยงการวิ่ง แต่ในที่สุดเขาก็ตัดสินใจฝึกวิ่งทุกวัน หลังจากนั้นสองเดือนเขาก็เริ่มสนุกกับมัน และตั้งหน้าตั้งตาคอยถึงเวลาซ้อมวิ่งทุกวันด้วยซ้ำ เหตุเดียวกันนี้เกิดขึ้นกับจอห์นในสนามบริหารเงินตอนเริ่มต้น เขาเกลียดมันเข้าไส้ แต่ก็เริ่มชอบมันขึ้นมาจริงๆ ตอนนี้เขาตั้งหน้าตั้งตารอรับเช็คเพื่อแบ่งเงินที่ได้ใส่ไว้ในบัญชีต่างๆ นอกจากนี้เขายังสนุกกับการเฝ้าดูมูลค่าทรัพย์สินของตนที่เริ่มจากศูนย์จนมีมูลค่า สามแสน ดอลลาร์ แถมยังงอกเงยเพิ่มขึ้นทุกวัน สรุปง่ายๆก็คือ ถ้าคุณไม่ควบคุมเงินของคุณ มันก็จะควบคุมคุณ การจะควบคุมเงินของคุณ คุณต้องรู้จักบริหารมัน หลักการแห่งความมั่งคั่ง ถ้าคุณไม่ควบคุมเงินของคุณ มันก็จะควบคุมคุณ ผมดีใจที่ได้ฟังผู้เข้าร่วมสัมมนาจำนวนมาก เล่าว่าพวกเขารู้สึกมั่นใจกับเรื่องเงิน ความสำเร็จ และตัวเองมากขึ้นเพียงใด เมื่อเขาเริ่มบริหารเงินของตนได้ดีขึ้น ที่ยอดเยี่ยมที่สุดคือ ความมั่นใจนี้ยังแผ่กระจายไปสู่ด้านอื่นๆของชีวิต และทำให้พวกเขามีความสุข มีความสัมพันธ์ และแม้แต่สุขภาพที่ดียิ่งขึ้น เงินเป็นเรื่องใหญ่ของชีวิตคุณ เมื่อคุณเรียนรู้วิธีควบคุมการเงิน ชีวิตของคุณก็จะดีขึ้นในทุกๆด้าน ประกาศเจตจำนง วางมือทาบหัวใจแล้วพูดว่า ฉันเป็นนักบริหารเงินที่ยอดเยี่ยม เอานิ้วชี้แตะศีรษะของคุณแล้วพูดว่า ฉันมีสมองเงินล้าน ข้อปฏิบัติสมองเงินล้าน หนึ่ง เปิดบัญชีอิสรภาพทางการเงิน แบ่งเงิน สิบเปอร์เซ็นต์ จากรายได้ทั้งหมดหลังหักภาษี ใส่ไว้ในบัญชีนี้ และห้ามนำเงินจำนวนนี้ไปใช้จ่าย ให้ใช้สำหรับการลงทุนเพื่อสร้างรายได้งอกเงยสะสมไว้เวลาเกษียณเท่านั้น สอง มีกระปุกอิสรภาพทางการเงินไว้ในบ้านสักใบ และใส่เงินลงไปทุกวัน ไม่ว่าจะเป็น สิบ ดอลลาร์ ห้า ดอลลาร์ หนึ่ง ดอลลาร์ เพนนีเดียว หรือเศษเหรียญทั้งหมด วิธีนี้จะช่วยให้คุณสนใจในอิสรภาพทางการเงินของตัวเองทุกๆวัน และเมื่อความสนใจมุ่งไปที่ไหน ผลลัพธ์ก็จะเกิดขึ้นที่นั่น สาม เปิดบัญชีเงินใช้เล่น หรือมีกระปุกเงินใช้เล่นไว้ในบ้าน เพื่อเก็บเงิน สิบเปอร์เซ็นต์ จากรายได้ทั้งหมดเอาไว้ นอกจากบัญชีเงินใช้เล่น และบัญชีอิสรภาพทางการเงิน ให้เปิดอีก สี่ บัญชี เพื่อฝากเงินตามเปอร์เซ็นต์ของรายได้ดังนี้ สิบเปอร์เซ็นต์ ใส่บัญชีเงินออมระยะยาวเพื่อการใช้จ่าย สิบเปอร์เซ็นต์ ใส่บัญชีเพื่อการศึกษา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ใส่บัญชีเพื่อการใช้จ่ายที่จำเป็น สิบเปอร์เซ็นต์ ใส่บัญชีเพื่อการให้ สี่ ไม่ว่าคุณจะมีเงินเท่าไหร่ จงเริ่มบริหารเงินตั้งแต่ตอนนี้ อย่ารอจนถึงวันพรุ่งนี้ แม้คุณจะมีเพียงดอลลาร์เดียว ก็ให้บริหารเงินดอลลาร์นั้น แบ่ง สิบเปอร์เซ็นต์ ไปใส่กระปุกอิสรภาพทางการเงิน อีก สิบเซนต์ใส่ในกระปุกเงินใช้เล่น การทำเช่นนี้จะส่งสารให้สวรรค์รู้ว่า คุณพร้อมจะมีเงินมากขึ้นแล้ว และถ้าคุณสามารถบริหารเงินจำนวนมากขึ้น ก็จงบริหารเงินจำนวนมากขึ้น จบ แฟ้มข้อมูลแห่งความมั่งคั่งที่ สิบสี่ คนรวยเก่งเรื่องการบริหารเงิน คนจนเก่งเรื่องการบริหารเงินแบบผิดๆ